มาอัปเดตดวงรายวันแบบ 1 นาทีประจำวันกันนะครับ มาเริ่มเลย อาทิตย์ วันนี้มีตัวช่วยดีๆ เข้ามา การงานราบรื่น การเงินมีลาภเล็กน้อย แต่ระวังความรักเข้าใจผิดนะครับ จันทร์ อารมณ์อาจแปรปรวน การงานมีไอเดียดีๆ ความรักเน้นพูดตรงๆครับ อังคาร ปล่อยวางความคาดหวังคือความสุข การเงินรอบคอบ ความรักให้เวลากันนะครับ พุธ การเงินมีเรื่องดีอาจได้เลื่อนขั้น การงานก้าวหน้า ส่วนความรักระวังคำพูดนิดหนึ่งครับ พฤหัส การเงินมีโชค มีเกณฑ์ใช้แก้ปัญหาได้ ความรักเน้นคุยด้วยเหตุผล ศุกร์มีเรื่องแปลกใหม่ให้คิด การงานหนักแต่ดี ความรักราบรื่นดี การเงินระวังใช้เกินตัว เสาร์การให้อภัยนำพาความสุข การเงินมีโอกาสดีๆ ความรักอาจเริ่มจากเพื่อนครับ